สวัสดีครับผม นี่นะครับผม ดูนะครับผม ภาพ จะไม่ชัดเท่าไหร่ครับผม อันนี้ สำหรับชายคนนี้ก็ ภาพไม่ค่อยชัด ก็เป็นภาพผมเองแหละครับผมภาพเก่า ตอนเป็น หนุ่มใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวให้ดูชัดๆหน่อยนะครับ อันนี้คือผมนะครับผม ชายที่ นั่งข้างหน้าข้างหลังผมก็จะเป็นพี่สาวแล้วก็ต่อมาด้วยแม่นะครับผม ก็เป็นพี่ชายคนโตครับผมพี่ชายคนโต แล้วก็มี คนที่นั่งข้างๆผมก็เป็นน้องสาวคนที่ติดผมนะครับผม ก็น้องสาวคนที่ใส่เสื้อเหลืองก็ เป็นน้องสาวคนที่ติดคนนี้ครับผม ผมก็ชื่อดาว คนข้างผมก็ชื่อเดือนครับผม ครับ ก็ชื่อดวงเดือน คนที่ข้างหลังผมก็ชื่อวันเพ็ญ คนพี่ชายก็ชื่อดวงเด่นครับผม น้องสาวคนเล็กก็ชื่อ คำเรือนนะครับผม บุญเรือน นี่แหละครับผมชื่อเขา โอ้ผมก็เพิ่งมาเห็นภาพผมนี่แหละผม เหมือนผมไหมครับผม เหมือนสักหน่อยไหมครับ นี่ครับผมดูหน้านะครับผม นะครับผม ดูใบหน้านะครับผม ตอนสมัย ยังหนุ่ม ครับกำลังเป็นหนุ่มนะครับผมตอนนั้นก็ คงจะอายุ20กว่าแล้วครับผม ประมาณ 27-28 ปีนะครับผม ประมาณนั้นนะครับผม ก็หัวก็ยังไม่ล้านครับผม ดูทรงผมเขานะครับผม ครับผม บุคลิกของผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ตอนหนุ่ม อันนี้เป็นภาพของ เด็ก บ้านนอกครับผมเด็กชายคนที่ อยู่ในภาพนี้ก็ตอนนี้ ท่านก็บวชเป็นพระนะครับผม ชื่อ หลิวครับผม หลาน ก็เป็นคุณพระแล้วครับผมตอนนี้ก็เรียน ท่านบวชเรียนนะครับผมจากตั้งแต่ออกโรงเรียนป.6 ก็บวชร่ำเรียนต่อ ก็ได้เป็น ทำอะไรทำเอกทำโทอะไรเนี่ย3ขั้นแล้วแหละ ครับผม ขึ้นมา3ขั้นแล้วแหละ ก็ถือว่าจบแล้ว ก็เหลือแต่มาเรียนภาค ปฏิบัติ ก็จะออก ก็จะนำวุฒิ ออกมาใช้ในสังคมได้ แต่ถ้าวุฒิทางพระก็ ใช้ เข้าโรงงานยังไม่ได้ครับผมต้องมาเรียนเพิ่มเติมอีก เห็นว่าท่านจะเรียนเพิ่มเติมอีกนี่แหละ กับหลานคนเล็กๆนี่นะ ตอนนี้ก็ เติบใหญ่แล้วครับผม บวช เป็นคุณพระแล้วครับผม เท่าไหร่นะ18 พรรษา ครับผม ตอนนี้ก็อายุก็มันก็20กว่าแล้วครับใกล้จะถึง30แล้วครับผม ก็มุ่งมั่นครับผม โอ้ นี่ดูดีๆนะครับผมดูดีๆ แม่ผมเขาคนใส่เสื้อลายครับผม แต่ท่านก็ได้จากเราไปแล้วแหละ ท่านไม่ได้อยู่กับเราแล้วที่ผมไปบวชมาใหม่ๆนะครับผม ก็เลยไปได้ภาพนี้มาผม หลงเหลืออยู่ เป็นภาพเก่าครับผมภาพของผมเองนี่แหละ นี่ครับผม ดูหน้าก็ ไม่หล่อเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ ดูดีอยู่เนาะพี่น้อง คนหนุ่มอย่างว่าแหละ ครับผมขอขอบอกขอบใจครับพี่น้องเข้ามาดูนะครับผม อันนี้คือเป็นภาพถ่าย ยืนยันครับผมว่า ในอดีต หัวไม่ได้ล้าน ก็ครั้งหนึ่งเราก็เคยหล่อเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ครับผม แต่ก็ยังดีกว่า บางท่านอยู่ครับผม ไม่ได้แฝะนะครับไม่ได้แฝะนะ บางท่านเนี่ย ว่าตัวเองหล่อแต่ไม่มีภาพยืนยันนะ อันนี้ก็ ขอแซะหน่อย <laughs> โอ้ มาชัดๆหน่อย ก็ถือว่า ดูดีเนาะพี่น้องเนาะ ภาพผมตอนเป็นหนุ่มเนี่ยก็พอดูดี พอดูได้ครับผม เนี่ยภาพผมนะครับผม ดูหน้าก็ไม่เหมือนชาวนาเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะครับ พี่น้องทุกท่าน แวะมาชม ด้วยกันครับผม ดูน้องสาวผม นั่ง เคียงข้างผมเนี่ย น้องสาวคนติดผมไหมนะผม พี่ นี่พี่สาว เนี่ยผมติดพี่สาวคนเนี้ยก็มีพี่ชายคนโต ก็มีพี่สาวคนที่นั่งข้างหลังผม แล้วก็มาต่อคนนี้แล้วก็ไปต่อคนเสื้อเหลืองครับผม แล้วก็มีน้องชายอีกสองคนครับผม ครับ จะต่างบิดาครับผม อันนั้น ก็จะแยกออกไปอีกที อันนี้ก็สำหรับตระกูลสิงห์ของผมนะครับผม ตระกูลสิงห์ก็มีประมาณนี้ครับผม ก็มีกันอยู่แค่นี้แล้วครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับผม ขอบคุณครับ